เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและอ ีผิวดูสวยด้วยวิพาดา
หยุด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  หยุด กล้องหยุดไม่ต้องถ่ายไม่ให้ถ่ายพ่อ อะไร
ทำไมอ่ะ
วิกฉันอยู่ไหนทำไมฉันไม่ได้ใส่วิก คุณแม่ต้องได้ใส่วิกด้วย
โอ้คุณแม่ค่ะใจเย็นๆสิคะคือทีมงานก็เตรียมไว้ให้คุณแม่แล้วค่ะเฮ้ย
เตรียมไว้นั่นแหละแต่ทำไมไม่ใส่ให้ล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอานี่ยังไม่ได้ใส่เหรอ
รีบเรียกแขกรับเชิญมาสิ
เปิดรายการก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ
หยุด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 มาเคลียร์กันก่อนว่าทำไมมีแค่3หัว
มีของคุณแม่ก็มีคุณแม่ค่ะใจเย็นๆก็เตรียมไว้ให้แล้ว
เชิญแขกรับเชิญกันเลยดีกว่า
มา
นะคะเขามีอาชีพเซ็ตวิกผมขอเชิญพบกับน้องเต๋าเกล้าวิจิตรจ้า
จ้า เฮ้ย
ดูรองเท้า
สวยมากลูกค้า
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ที่ถือมานะของคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เลยนะมาแล้ว
แหมยังกับเด็กได้ของเล่นเชียว
นิดเดียวนิดเดียว
เจ๊ส่งนี้ให้น้องอันนี้ส่งนี้
แม่ก็ใส่วิกอะไรก็ขึ้นนะ
ตรงไหม
แหมพอคุณแม่ใส่เสร็จลงดับไฟไหมอ่ะ
หนูจ๋า
ต้องสะท้อนแสง
อาชีพเซ็ตผมเนี่ยไปค้นพบอาชีพนี้ได้ยังไงอะลูก
น้องเต๋าค้นพบยังไง
เริ่มจากเซตให้เพื่อนนะคะเพื่อนอยากได้วิกก็เลยไปซื้อวิกกันแล้วก็มาเกล้าให้กัน
แล้วหนูก็มาเซ็ตวิกเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเกล้าให้เพื่อนเสร็จปุ๊บก็เลย
ยากไหมยากไหม
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่รองเท้าที่ใส่นะ
ถามเรื่องวิกเด้
ดูอาการเลยค่ะสั่นมากกลัวล้ม
มันไม่มีส้นด้วยอ่ะยืนต้องเขย่งอยู่ตลอดเวลาเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
น้องเต๋าเนี่ยเก็บ
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
คุณแม่คนนี้
นิดเดียวโอเคสวยเลย
แค่นี้
สวยเลยแค่นี้พอแล้ว
ชอบเลย Let it go Let it go ชอบอ่ะ
องลงเลยเหรอ
เห็นถือมานึกว่าจะหนักอ่ะมันไม่
มันเป็นเส้นอะไรอะลูก
เป็นเส้นไหมสังเคราะห์ค่ะ
ก่อนที่หนูจะทำเซ็ตวิกอันนี้ขายหนูทำอาชีพอะไรมาก่อน
เป็นพนักงานร้านอายาราค่ะเป็นร้านทำชุดแดนเซอร์ชุด show อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่างผมด้วยเวลามีงานนอกต่างๆค่ะ
แสดงว่ามือหนูน่ะไปในการจับผมจับอะไรนี้อยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ยังทำไหมอ่ะอายาลา
ไม่ได้ทำแล้วค่ะรับทำวิกอย่างเดียวเลยค่ะ
ทำอยู่นานไหมคะอายาลาถึงจะได้ออกมาทำวิก
ประมาณ 8 เดือนค่ะเริ่มต้นจากเกล้าให้เพื่อนค่ะเพื่อนอยากได้เกล้าเสร็จแล้วก็โพสต์รูปลงเล่นๆใน Facebook อะค่ะทีนี้ก็เลยมีคนสนใจ
คนก็สั่งเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะสั่งเข้ามาก็ ก็รับแบบเป็นจ็อบนอก เรามีงานประจำอยู่แล้วพอเราเลิกงานเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำ
แต่กว่าที่หนูจะทำอย่างนี้ได้มันในช่วงว่างๆก่อนหน้านั้นน่ะถือว่าตกงานไหมลูกเพราะว่ามันก็ไม่ได้มาขายดีเท่าวันนี้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะหลังจากลาออกจากอายาลาก็อยู่ในช่วงตกงานค่ะก็เลย ไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนที่ลาดพร้าวค่ะ ทีนี้ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงมรสุมเราก็พยายามหางานประจำในกรุงเทพแต่ไม่มีเลย
แล้วช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ท้อที่สุดไหม
ท้อมาก
หนูผ่านมันมาได้ยังไง
ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆใน Facebook ค่ะแล้วก็เพื่อนๆรอบข้างด้วยค่ะเวลาเราท้ออย่างเงี้ยเราก็จะชอบแบบบ่นลง Facebook เงี้ยค่ะก็จะมีกำลังใจใช่ค่ะ
เนอะ
คุณย่าจะเป็นกำลังใจสำคัญ
คุณย่า
นี่เหรอคุณย่านี่เหรอ
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่ก็เวลาเราเหนื่อยเงี้ยคุณย่าก็จะเหนื่อยไหมพักบ้างนะอะไรเงี้ยเป็นห่วงสุขภาพตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
คุณย่าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ้านค่ะตอนนี้
ที่
จังหวัดกาฬสินธุ์
ที่กาฬสินธุ์
ตอนที่ตกงานอ่ะพ่อแม่ครอบครัวรู้ไหมว่าเต๋าตกงาน
ตอนแรกยังไม่ทราบเลยค่ะ จนเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยแล้วเราก็เลยโทรไปหาที่บ้านเลยก็บอกย่าหนูไม่ไหวแล้วนะพอกลับไปหาย่าปุ๊บ เราก็เลยเริ่มรับงานวิกจริงจังเลยค่ะทีนี้ก็ถือโอกาสอยู่ดูแลย่าด้วยแล้วก็ทำงานที่บ้าน
หนูคิดไหมว่ามันจะเลี้ยงตัวได้
ตอนแรกไม่คิดค่ะคิดว่าทำงานไปพังๆตามภาษาคนว่างงานค่ะพอเราเริ่มรับเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มโพสต์รูปเรื่อยๆคนก็เห็นว่าเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเริ่มติดต่อเข้ามาเยอะๆเราก็เลยอ่ะเอาวะเอาจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วทำไมไม่คิดจะมาเริ่มเปิดร้านหรือมาทำอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ตลาดน่าจะกว้างกว่ากาฬสินธุ์
ค่ะอันนี้ก็หนูอ่ะด้วยตัวหนูเป็นคนที่แบบ ชอบซื้อของจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวใจตัวเองว่าจะฟุ่มเฟือยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วทั้งอยู่บ้านเนี่ยใช่ค่ะอยู่บ้านเราก็ได้ดูแลย่าด้วยค่ะก็เลยอยู่บ้านดีกว่า
คือเราจะบอกว่าอยู่กรุงเทพอะสิ่งล่อตาสิ่งเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่หนูก็ชอบความคิดเขานะ
ใช่
ช่วงเดินสาย ร่วมทำมาหากินโดยครีมกันแดดโจลิน่าพลัส
ร้อนแม่เหนียวเร็วมาพัดหน่อยร้อนหนู แม่
นี่พวกแกถอยไปมันไม่ถึงขนาดนั้นเรามาถึงนี่เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปกินอะไรเย็น
ๆเอาตรงไหนอะเร็ว
ไอติมต้องรอด น้องหมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ถูกใจชื่อร้านไอติมหนูมากเลยไอติมต้องรอดทำไมถึงใช้ชื่อนี้
เมื่อก่อนผมทำงานด้วยการศูนย์กระจายสินค้า
โอ้พี่แล้วออกเหรอ
ใช่ออกครับ
ทำไมอ่ะ
มีพ่อกับแม่ที่เขาอายุเยอะแล้วครับ
อยู่ที่นี่
อยู่ที่อุดรครับ
หมีก็เลย
กลับมาดูแลเขาโดยใช้ความรู้กับทุนส่วนตัวมาต่อยอดธุรกิจ
อีกอันหนึ่งถ้าป๋าเห็นตรงนี้เขาเขียนว่า
ให้ฟรี
ใช่
ฟรีทุกวันที่
วันที่5ของทุกเดือนครับ
อ๋อจริงไม่ใช่เดือนเดียวด้วย
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนมีน้ำใจ ช่วยเหลือกัน
และทุกวันนี้ถือว่ามันรอดหรือยัง
ก็รอดในระดับหนึ่งนะเพราะเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เลี้ยงพ่อกับแม่ได้ด้วย
รอดแค่อาชีพยังไม่พอนะ
หน้าตา
หน้าตาหล่อด้วยอ่ะเวลาขายหน้าโดนแดดอ่ะมีกันแดดป่ะ
ก็ต้องใช้ครับผมก็มีใช้อยู่บ้าง
เราขอแนะนำครีมกันแดด
โจลีน่าพลัส
เป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบเพราะว่ามัน SPF 50 บวก PA บวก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 
4 บวกเลยเนื้อครีมบางเบาซึมง่าย
หน้าไม่วอก
และที่สำคัญคุณผู้ชมขาคุมมันกันเหงื่อค่ะไม่อุดตันไม่ไหลเป็นคราบไม่เยิ้ม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะคุณผู้ชมลอง search Google ดูก็ได้
หรือ Facebook ครีมกันแดดโชลีน่าพลัส
ของดีต้องหาซื้อที่ไหนครับ
ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะซื้อ 1 แถม 1 หลอดในราคา 999 บาทวันนี้เรามีให้หมีด้วย
สวัสดีครับ
วิกของหนูมีกี่แบบคะ
วิกของหนูเนี่ยจะมีอยู่หลักๆเลยจะมีอยู่ 3 แบบค่ะแบบแรกก็จะเป็นแบบที่แม่ๆใส่วิกทอมือ
ไหนวิกทอมือแบบไหน
วิกทอมือเป็นแบบนี้ค่ะจะมีตะข่ายด้านหน้าใช้สำหรับ
อ๋ออย่างที่เราใส่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบอันนู้นน่ะเต๋า
ค่ะ
เนี่ยชอบอันเนี้ย
ชอบทำไมไม่เอามาให้คุณแม่ใส่อันนี้
ตรงนี้ต้องขอบอกว่าอันนี้เป็นของลูกค้าค่ะ
อ้าว ตายแล้วขอยืม
อันไหนแพงสุดหนู
นี่คุณแม่เหมือนนั่งมอเตอร์ไซค์มา
ก็จะเป็นประเภทวิกทอมือค่ะวิกทอมือใช่ค่ะ
ทำไมถึงแพงอ่ะ
ต้นทุนมันมาแพงแล้วค่ะหัวหนึ่งก็ 2-3 พันแล้วค่ะวิกเปล่าๆแล้วเราก็มาคิดค่าเซ็ตค่านู่นนี่นั่น
รวมๆเซ็ตแล้ว หัวเท่าไหร่ลูก
เริ่มต้นเป็น 4,700 บาท
อันนี้เหรอที่สูงสุดละ
4,700 บาทถึง 5,000 บาทค่ะแล้วแต่ความยากง่ายค่ะ
แล้วอันที่ย่อมลงมาหรือแพงมีอันไหนแพงสุด
แพงสุดเท่าไหร่ลูกเต๋า
แพงสุด 5,000 บาทค่ะแบบนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้
คือนี่นะ
สำเร็จรูปแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องมาซอยมาดัด อีกค่ะใช่ค่ะ
หมายถึงว่าหนูสั่งวิกเข้ามา
ใช่
เสร็จแล้วหนูต้องมาเซ็ตทรงมาซอยมาตัดแล้วก็มาดัดมาเก็บทรงแบบนี้ต่างหาก
คือต้องบอกเลยนะว่ามันใหญ่มากนะแต่เราไม่รู้สึก
หนักเลยเบา
รู้สึกสบายแล้วมันอึดอัดด้วยเนาะ
ใช่ไม่ปวดหัวไม่
ปกติใส่วิกเราจะรู้สึกมันบีบเข้ามา
จ๋าสมมติอย่างถ้าพี่ใส่เนี่ยนะพี่ใส่ไปแล้วน่ะทรงมันเสียแล้วต้องทำยังไงอะเราจะเซ็ตยังไงได้
สามารถส่งกลับคืนให้หนู
เซ็ตได้
เซ็ตได้ค่ะหนูสามารถ
พี่เอาไปสระได้ไหม
ถ้าเป็นแบบนี้สระไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็น
ไหม
ใช่
ห้าม
เตาจ๋าเตาจ๋าอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
แบบนี้ 5,000 ค่ะ
พี่ให้6,000
ลูกค้าจ่ายตังค์มาเลย
ขอยืมลูกค้ามาอีกที ขอยืมลูกค้าหนูเป็นช่างตัดผมซอยสระดัดอะไรอย่างงี้ป่ะลูก
ไม่เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ทำไมมาเก่งทางด้านนี้ได้อะไม่ได้เรียนมาด้วย
มือเข้าไปพรสวรรค์
อาศัยดูใน YouTube ใช่ค่ะดูใน YouTube ดูใน Instagram ช่างเขาทำแล้วก็เรามาลองหัดทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววิธีการทำรอนมันล่ะ
วิธีการดัดรอนนะคะน้องเต๋าจะเอาวิกมาแล้วก็ม้วนกับแกนพลาสติกค่ะแล้วก็เอาไปอบไอน้ำ
คุณผู้ชมเข้าไปดูนะในเพจของหนูคืออะไรเต๋าจ๋า
เฟซบุ๊กจะเป็นน้องเต๋าเกล้าวิจิตรค่ะจะไลฟ์สด เกือบทุกวันเลยไลฟ์สดการทำวิกแนะนำเทคนิคการเกล้าผมเกล้าวิกตลอด
หนูสอนด้วยไหมหนูรับสอนไหม
ตอนนี้ยังไม่รับสอนค่ะ
ไม่มีเวลา
แค่หนูทำให้ดูเนาะ
หนูทำให้ดูหนูไม่กลัวคนอื่นเขาจะก๊อปเหรอลูก
ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวนะคะ เพราะว่าหนูต้องการที่จะส่งต่ออยู่แล้ว เพราะว่าหนูอยากให้อาชีพเนี้ยมันมีไปเรื่อยๆค่ะ
วิกแต่ละแบบที่หนูเอามาใช้เนี่ยหนูสั่งมาจากไหน
สั่งมาจากประเทศจีนเลยค่ะนำเข้าเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือมาเป็นทรงธรรมดาก่อน
ใช่ค่ะ
ที่เหลือหนูค่อยเอามาเซต
ใช่
มาย้อมมาตัดมาดัดเอาเองคุณผู้ชมค่ะจริง
เก่ง
ๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่
หลายขั้นตอนมากเลยอ่ะวันหนึ่งหนูทำได้กี่ทรง
ได้กี่หัวได้กี่หัว
วันหนึ่งอย่างสูงสุดได้2ทรงค่ะ
โอ้
ค่ะก็จะตกเดือนละประมาณ 28 หัวค่ะ
โอ้คน
หมดไหมลูกหมดไหม
หมดค่ะ คือทุกหัวที่ทำคือมีออเดอร์สั่งแล้วค่ะ
ว้าว
ตามออเดอร์
อันไหนยากสุดอะลูก
ทรงที่ยากที่สุดสำหรับหนูที่รู้สึกคือจะเป็นทรงที่ใหญ่อลังการแบบใหญ่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันต้องใช้แรงเยอะ
อันไหนยากสุดลูก อันที่ทอกระจูดนี่ไหมหนูได้แรงบันดาลใจจากไหนอ่ะ
อันนี้เป็นการสานตะกร้อค่ะก้าวมวยสูงสานตะกร้อเป็น
สมัยก่อนย้อนยุค
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้งานจักสานเลยนะ
ลูกค้าที่เขาซื้อไปบางทีเราซื้อวิกเราเคยซื้อไปแล้วเราเก็บนี่มันหัวมันฟิบมันแบนหมดอะ
วิธี
เก็บรักษามันต้องยังไงลูก
วิธีเก็บคือก็เอาสวมหัวหุ่นไว้อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันนิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดสเปรย์แล้วก็เป่าได้เก็บไว้เลยได้
อัดไว้เลย
ได้ใช่ค่ะลูกค้าบางท่านจะใช้ได้เป็นแบบปี 2 ปีก็ได้ค่ะถ้ารักษาดีๆใช่ค่ะจริงค่ะ
ต้องซื้อหัวหุ่นมา
แล้วลูกค้าหนูเป็นใครอะลูก
ก็จะมีทั้งกลุ่มนางงามพี่เลี้ยงนางงามร้าน wedding ร้านเจ้าสาวเงี้ยค่ะแล้วก็กลุ่ม drag queen อย่างที่แม่ใส่
อ๋อนางโชว์
อย่างของเราเนี่ยกลุ่ม drag queen ชอบลูกค้ามีไทยอย่างเดียวเหรอคนไทยทั้งนั้นเลย
ต่างชาติละลูก
ต่างชาติมีค่ะมีทั้ง inbox มาในอินสตาแกรมแล้วก็ในไลน์เยอะมากเลยค่ะแต่ว่ายังไม่รับค่ะ
อยากพัฒนาอะไรต่อไปอีกคะ
ตอนนี้เหรอคะในความคิดอยากมีเป็นร้านวิกครบวงจรเลยค่ะวิกทุกประเภทแล้วก็ขายอุปกรณ์ทำผมค่ะแล้วก็อยากจะไปเรียนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้รับลูกค้าต่างประเทศ
ไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกถ้าหนูเก่งขนาดนี้
หนูไปได้หนูไปได้เป็นกำลังใจให้ลูกเป็นกำลังใจให้หนูเก่งมากชมคุณพ่อคุณแม่ชมคุณย่านะ
หลังจากที่เราประสบความสำเร็จถือว่ามีอาชีพหลักและดูแลครอบครัวได้
ค่ะ
ทางคุณพ่อคุณแม่ว่าไงมั่ง
คุณพ่อคุณแม่ก็โอเคค่ะภูมิใจแล้วก็
ภูมิใจเนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นห่วงมากกว่าค่ะเรื่องสุขภาพเพราะว่าเราอยู่กับสารเคมีแบบเช่นพวกสเปรย์อะไรเงี้ยค่ะ
ต้องระวัง
มีระบบป้องกันตัวเองยังไง
ก็ใส่แมสค่ะเบื้องต้นใส่แมสค่ะ
แมสก็ต้องอย่างดีที่มันกรองอากาศนะลูกนะ
ก็กินยาดีท็อกพวกดีท็อกสารพิษ
อ๋อ
เต๋าแม่มีเพื่อนอ่ะที่เป็นช่างทำผมเนี่ยปอดมันไปเกาะที่ปอดนะลูก
ทำงานจนแบบไม่
ดูให้น้องกลัวทำไมเนี่ย
ก็ให้เขาจะได้ป้องกันเป็นห่วง
ไม่กลัวนะลูกนะ
ไม่กลัวค่ะสู้ค่ะ
แล้วถ้าเผื่อว่ามีใครสนใจอยากจะติดต่อสั่งวิก
สั่งได้ที่ไหน
ร้านเก้าวิจิตรต้องติดต่อยังไงลูก
หลักๆเลยน้องเต๋าจะรับทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ ชื่อน้องเต๋าเกล้าวิจิตรภาษาไทยค่ะหรือว่าจะติดตามผลงานทางแฟนเพจมงกุฎวิกควีน-เก้าวิจิตรค่ะหรือว่า Instagram มงกุฎ _wig_queen ค่ะ
มงกุฎ _wig_queen คุณผู้ชมหลายช่องทางมากเราขึ้นให้อยู่บนหน้าจออยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อได้เลยอันนี้เป็นอีกงานศิลปะอันหนึ่งคือไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรถ้าคุณมีความตั้งใจและหัวใจที่รักที่จะทำเหมือนเต๋าเนี่ยเต๋ารักมากแล้วก็ตั้งใจทำมากแต่ละทรงแต่ละอันมันออกมาแบบวิจิตรจริงๆตามที่เขาตั้งชื่อเลยเพราะฉะนั้นรายได้ไม่ไปไหนหรอกรับรองเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวได้อย่างภาคภูมิใจแน่นอน แม่วันนี้ขอบคุณเต๋ามากเลยหนูมาตั้งไกลมาหลากหลายคนแล้วก็อุตส่าห์ไปขอบคุณลูกค้าที่ให้ยืมมาด้วยเพราะว่าน้องขายหมดแล้วขอบคุณเต๋าค่ะลูกค้า ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปพูดคุยกับเจ้าบ่าวที่ยังไม่แห้ง
อะไรเปียกเหรอ
เจ้าบ่าวหมาด
ยังแฉะอยู่นิดนึงคนนั้นคือพี่เค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพีเคครับสวัสดีค่ะ
วาเลนไทน์สาวๆด้วยนะจ๊ะ
ขอให้ความรักกันเยอะนะจ๊ะ
วันหยุดยาวไปไหนกันมาของคุณอะ
ไล่จ่ายค่าแต่งงาน มันแพง4 ล้าน
หมดไปเท่าไหร่
4 ล้านมั้ง
ได้ถอนทุนคืนไหม
หวังว่าสี่กว่าแค่นี้พอ
นี่คุณจะไม่ให้เงินกับอีเวนต์อีไม่เว้นเลยเหรอจัดเองอะ
ไม่ใช่ อันนี้จ้างเขาด้วย ไอ้1.6 ล้านนะค่าโรงแรมและที่เหลือนะเป็นพวกเป็นค่า organizer ชิค planner เก่งมากครับทำงานสวยมาก
นี่คือเรื่องจริงนะนี่เขาบอกเรื่องจริงนะ4 ล้าน
ตอนเราแต่งคุณใช้เท่าไหร่ตอนคุณแต่ง
ไม่รู้ค่ะคุณแม่จำไม่ได้
ตอนนี้ฉันแต่งใช้400,000
บ้าจริงเหรอ
จริงๆ
คนมากี่คนพี่
คน700-800 คนนะ
จริงดิ
ใช่
พี่จัดที่ไหนสวนจตุจักรเหรอพี่
พี่ไม่พี่จัดที่โรงแรมดุสิตธานี
พี่ฟรีสิ
25 ปีที่แล้ว
โอ้ยคันหัวเลยโอ้ย
ถ้าคันหัวก็ต้องถามพี่เคแล้วคุณ
ถ้าคันทางนี้ทำไงอ่ะ
เนี่ย
พี่เอางี้ถ้าคันหัวนะอย่างแรกพี่ต้องสระผมก่อน
ใช่แกต้องสระหัว
คุณผู้ชมชมพูไม่ดีก็ไม่หายคันนะ
พี่เคเมื่อตอนปีใหม่นะพวกเราจับฉลากนะเซน hair tonic เป็นที่หมายตาของ
โอ้โหจ้องกันแบบว่าทีมงาน
จ้องตามันใช่จ้องมากกว่าซองเงินอีกอ่ะ
จริง
นี่ทำอะไรเนี่ย
พี่ก็ฉีด
แล้วก็มาฉีดในรายการนี่ สั่งไปที่บ้านนะ สั่งไปที่บ้านใช้หมดแล้วมาหาฉีดเอาตามรายการ
ไม่อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าจริงๆ Product ของเซนของเราเนี่ยคือดูแลเรื่องผมได้จริง
ใช
นี่นะดิฉันหายเลยค่ะ
่ โอ้
ส่งไปให้โทรมาขอแล้วขออีก
เหรอ
ใช่เพราะว่าอายุเยอะแล้วกัดสีผมบ่อย
ๆอืม
พอกัดสีผมบ่อยวันเวลาผ่านไป
เออ
เคมีมันหมักหมมแล้ว
หนัง
อืม
วันนี้พออายุมากขึ้นนะ
ศีรษะนะ
ผมเหลือบางมาก ก็เลยร้องขอโทรศัพท์มาส่งไปให้ นี่ชุดที่ 3 แล้ว
อืม
ชอบมาก
พี่อยากบอก
อย่าลืมนะวันนี้
ไม่ใช้อย่างอื่นเลย
ไหมพีเค
ว่า
เมื่อก่อนผมพี่แสกนี่ใช่ไหมเถิกมากเห็นไหมคะ
ใช่ ตอนนี้เริ่มมีเฮ้ยโทษขอโทษนี่เริ่มมีอะไรผม
ขึ้นแล้วลูกผมขึ้นจริงๆ
จริงเหรอ
ขึ้น
ขึ้นน่ะ
พี่สุ
จริงๆพี่หนุ่มแหม่มหนูปลื้มมากหนูดูดิมัน
ก็บอกแล้วของเขาดีอะพี่
ใช่
ขึ้นจริงๆนะ
นี่ ยังลงมือกองใช้ได้ป่ะ
อ้าวยังทันอยู่นะ
อันนี้เทใส่กระมังแล้วเอาหัวแช่ลง
ผมว่า
มันก็มันค้างคาวอ่ะ
มือกลองของเราผมซื้อหมวกให้ใส่เลยดีกว่า
ต้องไปร้านวิกตอนที่เรามาคุยตอนต้นอ่ะ
อ๋อคุณแม่ใช่ค่ะ
ร้านวิกมาได้ร้านวิกก็พอได้
งั้นมาที่นี่เลยดีกว่าเนี่ยที่เซนเนี่ยดีจริง
เอาก่อนอื่นเลยผมบอกผู้ชมจดเบอร์นี้ไว้ก่อนที่ 022635997 ย้ำอีกทีนะ 022635997 ถ้าเกิดปี 2020 เนี่ยคุณอยากจะมีเส้นผมที่ดูสุขภาพดีแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้
นี่
ง่ายๆเซน Hair Tonic
ใช่
ตัวนี้ขวดเดียว
อย่างที่บอกทุกครั้งคุณผู้ชมขาทำไมถึงเป็นเซนคะพี่พีเคเพราะว่ามีส่วนผสมอะไร
เอางี้ พี่เอางี้เอาส่วนผสมจากธรรมชาติเอาง่ายๆเลยนะ3อย่างด้วยกันมีแอนนาเกน
ค่ะ
4% ที่เขาได้รางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
คนอื่นเนี่ยเขาใส่กันแค่ 1 หรือ 2% แต่ว่าอีตาคุณหนึ่งเจ้าของเซน Hair Tonic เนี่ยเขาใส่แอนนาเกน 4% ได้รางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์เสร็จปั๊บยังมีคาเฟอีนแล้วยังมีไฮเคลราทำให้หนังศีรษะเนี่ยมันชุ่มชื่นตลอดเวลาที่
สะอาด
สะอาดสะอาดนะ
อย่างที่อื่นที่ผมเคยลองมาเนี่ย โอเคบางที่มีกลิ่น
ค่ะ
บางที่เหนียวบางที่มีสีอันนี้นะให้ผู้ชมดูนะ
บางที่มีแอลกอฮอล์คุณขา
มีแอลกอฮอล์ด้วยนี่
นี่เป็นน้ำเลย
เหมือนน้ำเลย
อ่าฮะ
เนี่ยไหลลง
เวลาคุณฉีดตอนเช้าหรือก่อนนอนกลางคืนน่ะก็เหมือนกับฉีดน้ำเข้าหัวพี่
ใช่
ใช่ก็นี่ไงพี่ยังคำไว้
ฉีดแล้วก็ขยี้
แค่นั้นเอง
อยู่เลยเนี่ย
ขยี้
ของนุ่มแบบเวลาฉีดเสร็จนมจะเป่าลมเย็นตามเป่าลมเย็นตามนิดหน่อย
ให้มันซึมนะ ใช่ไหม
ใช่
แค่นั้นเอง
บอกแฟนๆนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งเปิดเข้ามาดู
ครับ
หลังจากที่หนูใช้แล้วมัน
อย่างพี่เลยคือผมอะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเส้นผมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ให้มาเยอะมาก
เป็นยังไง
ทรัพย์สินเงินทองไม่ค่อยมีแต่ว่าเส้นผมให้มาเยอะมาก
เดี๋ยวมาแต่เส้นผมเหรอ head office มา
เวลาที่แบบเราไปหลายงานเราเปลี่ยนทรงผมเยอะเราต้องทั้งไดร์เราไปดัดอีก
ใช่
ใช่
อ่า
บางทีมันก็ร่วง
คุณประมาทไม่ได้นะชะล่าใจไม่ได้
ใช่พี่บางทีมันก็ร่วงแล้วพอผมรู้จักคุณหนึ่งคือหนึ่งเอามาให้ใช้พอใช้ปั๊บ แล้วพออาทิตย์ที่4หรือว่าเข้าสู่เดือนที่2เนี่ยจะเริ่มเห็นลายผมละ
อืม
ผมก็เลยบอกเฮ้ยนั่นเจ๋งว่ะส่งให้แม่ส่งให้คุณภรรยาแล้วส่งให้เพื่อนๆรอบ
อืม
จริงๆนะคุณผู้ชมตอนนี้
ข้าง
อืม
หนุ่มซื้อให้นะที่บ้านนี่ขอคนละชุดชุดเลยนะเพราะเวลาซื้อเนี่ยเราก็จะรอดูตอนโปรฮะโปรแรงๆใช้ได้ทั้งบ้านเลยค่ะคุณ
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไฮได้ไป3 เซต
ฟรีหรือจ่าย
หมดจ่ายสิ จ่ายสิหมดแล้วเดี๋ยววันนี้จะขอ
พวกเราจะจ่าย
พวกเราจ่าย
โปรแรง
ค่ะพวกเราจ่ายค่ะ
หนู
จ่ายเธอพรีเซนเตอร์ปีที่2แล้ว
ใช่
จ่ายพี่เครู้ไหม
เอาเงินให้พีเคไปแต่งเมีย ถ้าโปรไม่ดีวันนี้ฉันจะเอาซองฉันคืน
โอ๊ย คุณผู้ชมครับสำหรับโปรวันวาเลนไทน์แบบนี้นะ จะซื้อให้คนที่คุณรัก หรือว่าถ้าคุณจะรักตัวเองมากยิ่งกว่าก็ไม่ผิดเลยนะ ผมจัดให้ซื้อเจ้าเซน hair tonic เนี่ย1ขวด ซึ่งปกติราคา 2,590 บาท วันนี้ผมให้ 1 แถมไปอีก 1 ขวด แล้ว 50 สายแรกที่โทรมาตอนนี้รับฟรีเลยนะครับ แชมพูไมซาล่าของเรา 1 ขวด และหวีแปรงอีก 1 ชิ้น รวมทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ยจัดให้เพียงแค่ 2,590 บาท ที่ 022635997 หรือว่า Line @WMTV ส่งฟรีทั่วประเทศครับ
เราที่นั่งอยู่ตรงนี้ใช้มาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะต่างยอมรับเลยว่าของเขาดีจริง
ใช้แล้วก็ได้ผลมาแล้วก็มาบอกต่อๆทีนี้นะใช้กันหมดทุกคนเลยและดีมากๆเลยด้วยสระแล้วมันสะอาดสะอาดหนูชอบมาก
ๆภรรยาคุณใช้ไหม
ใช้พี่
เห็นไหม
คือผมน่ะเอาจริงนะ ผมมาใช้เนี่ยบ่อยสระผมทุกวันใช่ไหม
มันจะอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้ว
เนี่ยผมไม่ค่อยได้แตะ
ลืม
แต่คุณภรรยาใช้ทุกวัน
หมดเร็วใช่ไหม
หมดเร็ว
เอ๊ะทำไมหมดวะฉันไม่ค่อยได้ใช้
ใช่แต่พรีเซนเตอร์ไงไม่ก็มันต้องเสียตังค์ก็โทรไปบอกน้องน้องยีนแล้วบอกยีนส่งให้พี่ขวดนึงยีนบอกพี่ทำไมหลังๆพี่ใช้บ่อยจังวะ
ต้องโทรเดี๋ยวนี้และตอนนี้นะ
022635997 หรือว่า Line @WMTV ต้องรีบโทรแล้วรีบไลน์มาตอนนี้เลยนะฮะปกติเนี่ยเซน hair tonic ขวดเดียว 2,590 บาท แต่วันนี้ผมจัดให้เลย ผมให้ 1 แถมไปอีก 1 ขวด แล้ว 50 สายแรกที่โทรมาตอนนี้รับฟรีเลยนะครับ แชมพูไมซาล่าของเรา 1 ขวด และหวีแปรงอีก 1 ชิ้น รวมทั้งหมด 4 ชิ้นเนี่ยจัดให้เพียงแค่ 2,590 บาท โอ้โห
โอ้โหนี่เห็นไหม
วงส่งดีนะ
ส่งดีมากเลย
เดี๋ยวซื้อหมวกให้พี่
ขอบคุณพีเคมากครับผม
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีคำคมนะ
จะมาก่อนหรือมาหลังก็แพ้คนที่มาพร้อมสตังค์อยู่ดี
เดี๋ยวนี้มีลูกเล่นมีลูกเล่นอ่ะคุณผู้ชมค่ะจากเราจบเรียบร้อยพบกับรายการคุยแซ่บต่อเลยนะคะ
พบกับพีเคต่อเลยนะคะ
วันนี้เวลาหมด
นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาเดิมไม่เดิมนะคะ เวลานะคะเวลาของเรา บ่ายโมง 15 นาทีนะคะเราขยับไปนิดนึงนะคะ
ใช่
วันนี้เวลาหมดแล้วก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ